The incident today, though, comes as the Chinese uh, try to beat the U S in a new battlefield called near space.
China's homegrown global satellite navigation system is one step closer to completion with the launch of two new Beidou three satellites early this morning.
พวกเขาตัดสัญญาณ GPS สงครามดาวเทียมเงาได้เริ่มขึ้นต้นแล้วครับ คลื่นแห่งการปฏิวัติเทคโนโลยีที่กำลังจะปะทุขึ้นอย่างเงียบงัน สิ่งที่จีนเพิ่งสร้างขึ้นอาจไม่เพียงเปลี่ยนวิธีที่โลกใช้ดาวเทียม แต่มันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งศตวรรษนี้ ก่อนหน้านี้ท่ามกลางสงครามสายฟ้าแลบ สิบสอง วัน ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน เตหะรานตัดสินใจเดินเกมเหนือความคาดหมาย รัฐบาลอิหร่านสั่งปิดระบบ GPS ของสหรัฐอเมริกา ทั่วทั้งประเทศในทันที แล้วหันไปใช้ระบบดาวเทียมของจีน ทีมชื่อว่า BeiDou สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ ก็คือระบบ GPS เครื่องมือธรรมดาที่เราใช้กันทุกวันทั่วโลก ความจริงแล้วอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพสหรัฐอเมริกา และเมื่อเกิดสงคราม ข้อได้เปรียบนี้กลายเป็นอาวุธที่น่ากลัว วอชิงตันสามารถชี้นำพันธมิตร และทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตได้ในพริบตา ดังนั้น เมื่ออิหร่านตัดขาด GPS ของสหรัฐอเมริกา แล้วหันไปใช้เทคโนโลยีดาวเทียมของจีน นั่นไม่ใช่แค่การเปลี่ยนระบบ แต่มันคือถ้อยคำที่เปล่งออกมาโดยไม่ต้องพูด คือคำประกาศทางการเมืองที่ดังก้องไปทั้งโลก เป็นกระสุนนัดเตือน ยิงใส่ทุกประเทศ เตือนว่าจงระวังว่าเราฝากชีวิตไว้กับระบบของใคร และเหนือสิ่งอื่นใด อย่าลืมเป็นอันขาดว่าวันนี้โลกไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของแค่หนึ่งมหาอำนาจอีกต่อไป ยังมีอีกชาติหนึ่งที่พร้อมจะปั้นอนาคตด้วยมือของตนเอง ดังนั้นเมื่ออิหร่านตัดขาด GPS ของสหรัฐอเมริกา แล้วหันไปใช้เทคโนโลยีดาวเทียมของจีน นั่นไม่ใช่แค่การเปลี่ยนระบบ แต่มันคือถ้อยคำที่เปล่งออกมาโดยไม่ต้องพูด คือคำประกาศทางการเมืองที่ดังก้องไปทั้งโลก คุณจำได้ไหมครับ ตอนที่ทรัพย์สินรัสเซียกว่า สามแสนล้านดอลลาร์ถูกกลุ่มมหาอำนาจจากตะวันตกแช่แข็งเอาไว้ เหตุการณ์นั้นนะครับทำลายความเชื่อมั่นของหลายประเทศที่ถือครองเงินดอลลาร์ไว้เป็นทุนสำรอง วันนี้ GPS กำลังจะจุดประกายการตื่นรู้ครั้งใหม่ ในขณะที่กลุ่มประเทศ บริกส์ เร่งหาทางหลีกเลี่ยงการพึ่งพาดอลลาร์ จีนกำลังเร่งนำโลกเข้าสู่ยุคใหม่ของดาวเทียม การผงาดขึ้นของจีนในอวกาศ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันคือการสะท้อนถึงการเปลี่ยนขั้วอำนาจที่กำลังเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ GPS กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว แต่เราใช้มันเพื่อดูเส้นทาง ใช่ แต่มันมีความหมายลึกกว่านั้นมาก ความจริงคือ GPS ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ มันคืออภิสิทธิ์ และอภิสิทธิ์นี้สามารถถูกยึดคืนได้ทุกเมื่อ GPS ถูกสร้างและควบคุมโดยกองทัพสหรัฐอเมริกา มันมอบข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อันมหาศาลให้กับวอชิงตัน เกษตรกรรมที่แม่นยำ การขนส่งทางทะเลระหว่างประเทศ ปฏิบัติการทางทหาร หากไม่มีระบบระบุตำแหน่งโลก จะไม่มีการเก็บเกี่ยวขนาดใหญ่ ไม่มีการเดินเรือสู่ท่า และไม่มีการโจมตีที่แม่นยำ แม้เพียงการรบกวนเล็กน้อย ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ก็อาจนำไปสู่หายนะระดับโลก ผลลัพธ์อาจจะสั่นสะเทือนทั้งโลกใบนี้ก็ได้ จีนเข้าใจเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว สำหรับปักกิ่ง ภัยคุกคามนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันคือความจริง ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ทางสหรัฐอเมริกาได้รับรายงานข่าวกรองสุดระทึก ระบุว่าเรือบรรทุกสินค้าจีนชื่อยินฮี หรือทางช้างเผือกกำลังจะขนส่งอาวุธเคมีไปยังอิหร่าน วอชิงตันจึงตัดสินใจอย่างสุดโต่ง พวกเขารบกวนสัญญาณ GPS ของเรือลำนั้นทันที ยินฮีสูญเสียความสามารถในการนำทางโดยสิ้นเชิง ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น สหรัฐกดดันประเทศในอ่าวเปอร์เซีย ให้ปฏิเสธไม่ให้เรือลำนั้นเข้าเทียบท่า ยินฮีถูกทิ้งให้ลอยเคว้งกลางมหาสมุทรอินเดียไร้ที่ไปเป็นเวลา ยี่สิบสี่ วันเต็ม สุดท้ายมีการตรวจค้นร่วมกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและซาอุดีอาระเบีย ไม่พบอาวุธใดๆบนเรือ เรือได้รับการปล่อยตัว แต่สำหรับปักกิ่งความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว จีนออกมากล่าวสหรัฐอเมริกาว่าละเมิดเสรีภาพทางการค้าทางทะเล แต่วอชิงตันปฏิเสธที่จะขอโทษ โดยอ้างว่าทั้งหมดเป็นการกระทำโดยสุจริต จากข้อมูลข่าวกรองหลายแหล่ง แต่สำหรับจีน นี่คือสายฟ้าฟาดกลางใจ คือการตื่นรู้ถึงอำนาจที่ควบคุมได้จากระยะไกล จีนตระหนักถึงความจริงที่น่าหวาดหวั่น เรือของตนสามารถถูกติดตาม ถูกทำให้เป็นอัมพาต หรือถูกตัดขาดจากโลก แค่ปลายนิ้วเดียวจากทางวอชิงตัน เหตุการณ์นั้นกลายเป็นบาดแผลลึกทางศักดิ์ศรีของจีน และจุดประกายภารกิจระดับชาติ ในการสร้างโปรแกรมอวกาศของตัวเอง พวกเขาตั้งชื่อมันว่า Beidou ตามกลุ่มดาวที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Big Dipper กลุ่มดาวจานชามใหญ่ แต่จีนไม่ได้แค่สร้างระบบที่ใช้แทน GPS พวกเขาสร้างระบบที่แข็งแรงกว่า หนาแน่นกว่า และฉลาดยิ่งกว่า Beidou ทำงานผ่านดาวเทียมมากกว่า ห้าสิบ ดวง ในขณะที่ GPS ของสหรัฐมีเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ดวงเท่านั้น ระบบ Beidou เสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันยี่สิบ โดยใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่ให้สัญญาณที่เสถียรกว่า เร็วกว่า และน่าเชื่อถือมากกว่า วันนี้ Beidou มีประสิทธิภาพเหนือกว่า GPS แล้วในกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในแอฟริกา เอเชีย และลาตินอเมริกา ขณะที่จีนกำลังจะปล่อยระบบนำทางแห่งอนาคตสู่อวกาศ สหรัฐอเมริกายังคงพึ่งพาเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในยุคสงครามเย็น และการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ GPS ยังไม่คาดว่าจะเกิดขึ้นก่อนช่วงกลางทศวรรษ สองพันสามสิบ ในแง่ของความแม่นยำ ช่องว่างระหว่างสองมหาอำนาจกำลังขยายออกเรื่อยๆ Beidou ให้ความแม่นยำระดับ หนึ่งถึงสอง เมตรสำหรับพลเรือนในขณะที่ GPS ยังอยู่ที่ สามถึงห้า เมตร และเมื่อ Beidou ทำงานร่วมกับสถานีภาคพื้นของจีน ระดับความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเป็นระดับถึงเดซิเมตร และในบางกรณีแม่นยำถึงระดับเซนติเมตร แต่ไม่หมดแค่นั้น Beidou ยังสามารถส่งข้อความสั้นได้ แม้ในจุดที่ห่างไกลที่สุดในโลก ในยามสงคราม หรือเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ฟีเจอร์นี้คือเส้นชีวิตด้วยข้อได้เปรียบที่ทรงพลังขนาดนี้ จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยว่าทั้งประเทศต่างๆ และบริษัทใหญ่ๆจำนวนมากกำลังจะละทิ้ง GPS และอพยพสู่ Beidou กดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าวิดีโอคลิปนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ